สอนปราบแอนนี่ด้วยวิธีที่เด็กอนุบาลยังทำได้ หลังจากความพยายามอันยาวนาน ในที่สุด เธอค้นพบ วิธีปราบแอนนี่ที่เด็กอนุบาลยังทำได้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  สร้างตัวเน้นไปที่ speed และ attack ใช้ skill Revive หรือเพต้าก็ได้ อย่างแรกเลยไม่ควรสู้กลางอากาศ ให้สู้บนพื้นแทน จะเห็นได้ว่าแอนนี่จะมีจังหวะการโจมตี ต้องรอให้แอนนี่หยุด แล้วกลิ้งเข้าไปตรงข้อเท้า ฟัน รีบพุ่งมาเล็งที่ หลังคอฟันใช้ skill แล้วรีบกลับมาตั้งหลักใหม่ กลิ้งไปอีกรอบฟันที่ข้อเท้า หามุม เล็งไปที่หลังคอ เล็งไปที่ข้อเท้า อืมหามุม หลังคอ อะ เล็งที่ข้อเท้า หามุม หลังคอ ฟัน นี่สามารถคลายนี่นะครับจบ